อย่าลืมนะต้องมีการเสียค่าสมองไม่ต้องเครื่องหรอกนะขอที่ใจเต็มที่เลยนะคะเป็นรับไม่ดีเลย ตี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 มันเป็นอย่างที่หย่อนหย่อนดากวันหนึ่งวะ เอา
ฮะ เอาหมามัดแอวน้ำบอกบักน้อยๆเนี่ยฮะ สวย
มึงยางนั่นกูไรบักคานี่ถอยไปแม่แน่นี่มันยางอ่อนๆนะมึงอยู่เนี่ยเฮ้ย เรื่องของคนนะ ฮะหมาน่ะมันว่าหนาสิมาเกี่ยวน้ำเล่นแน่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 พันแข้งพันขาบักคากินหัวมึงไปไปครับแม่ แวว เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นหยังเลยดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะมาห้องหาที่แจกเนี่ยโอ้ยบักคากินหัวมึงไงเดี๋ยวมันกูจะแก้ให้ เสือกมันมัดอยู่น้ำแอวผมครับเดี๋ยวมันจะเจอเฮ้ยเอาเลยเอาจะมันตีเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมแก่ก่อนแก่ก่อนเอ้ยยืมเนี่ยโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อไอ้เด้อโอ้ย จะเป็นเดี๋ยวไปจะอยากหัวนะเจ้าเนาะตลกให้ กุหลาบ ดอกไม้นี่แกคุณครับ หมาสี่หมาเอ้ยหาแดกมึงเลย เฮ็ดกูลมปังงางหมด ขอบคุณค่ะดอกไม้หอมหอมเก็บเอาไว้ได้ค่ะ ครับขอบคุณหลายๆครับ
เฮ้ย ไม่ยัดสดิ่งใส่ไก่อะไรเด้อนั่นน่ะยกสูงสูงกี่เตาเหม็นทวนอีห่ามึงเอ้ยเฮ้ยยางแกงดากมันจะเตะ
เฮ้ยบักหนาหมา
โทษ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 
บักหนาหมา เฮ้ยอย่านะมึงอย่านะอย่านะผู้อารักขา การข้อเด้แอนตาสิ้นใจหาพันเด้ อย่านะมึงตีศอกหนามึงเด้มึงอย่ากวนนะยุ่งกับเขานะ
ไงบ่มึงอะ
ไงไม่ไงมันจะมากระดกแม่มึงไง จับบวกกับบอกกูตกใจหมดโอ้ยเกือบเนาะ
ร่างกายแข็งแรงดีเว้ยไงบ่มึงอะ
เออเออเออแม่มึงดึงกูก็นี่นี่ไงบ่ไงอ่ะ
มึงเห็นยัง
ตีนแดกมึงแล้วล่ะ
โอ้ปานนั่นบ่
มาแม่มาแม่กูยิงยามซับแล้วจะจังมึงมึงเป่าซื้อๆก็ตกใจกูก็ได้เฮ้ยมึงเห็นหยังกูมึงเห็นหยังกูเฮ้ยเดี๋ยวนี้เสียมาห้องที่กูนะบักคานี่มึงมาตามคอย
มามึงออกมา มึงเนี่ยจริงมึงออกมาเลยมาบักน้อย มาแม่กูจะเตะมึงข้างละข้าบัดนี้หรอมาแม่มามาจับมือกันเป็นมิตรเป็นหมู่
มิดมู
เออเชื่อหน้าเชื่อหลังนะมึงหูจักไว้ว่ากูเป็นไผหูจักบ่หำการแต่งโตมันต้องแต่งดีๆกว่านี้ฮะบ่แม่นสกปรกมอมแมมแบบนี้แล้วมึงเข้ามาหาที่แตกหยังในนี่ฮะมึงหูจักบ่
จะไหนมึงจะไหนนี่แน่อ๋อตีเสาแม่มึงไงหัวไหน
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บมือกูเฮ้ยตีถือคักๆแน่ๆแล้วว่างั้นโอ้ย เอ้า เห็นบ่บอกแล้วว่าไส้สั่งไส้สั่งบ่เสื้อกูฮะ แม่มัดเดียวจอดป้ายเลยเอาไปชิมเฮ็ดปุ๋ยเริ่มเท่าไม่เท่าอ่ะอีไส้สั่ง มันว่าแล้วตีถือแขวมันว่าแข็งป๊อกบาทหนึ่งมาเนี่ยเฮ้ยคักขนาดด้วยเฮ้ยแน่มึงผู้โด่งดังบ่ นักเลงบ่บ่
โอ้มันลายเว้ย กระท่อมหลังน้อยผู้นี้ เป็นผู้ชายผู้หนึ่งที่มีอาชีพล่าสัตว์ในยามฤดูหนาว ทุกๆปีเราจะต้องไปล่าสัตว์ก่อนมื้อคริสต์มาสสิมาถึง เราพยายามสิต่อสู้ชีวิตเพื่อความอยู่ได้คือกัน แต่ว่าเราเป็นคนใจดีพอสมควรสำหรับพ่อใหญ่นี่อ้ายบ่ไหวเว้ย
มาแล้วมาแล้วเออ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 
โอ้ยฟืนหมดเว้ยต้องไปหาฟืนก่อน โอ้ย ต้มโอ้เอ้าเฮ้ยไม่ยังวะเนี่ย โห คือสิหนาวหลายเนี่ยหมอหำ หำเอ้ยหำโอ้โอ้โทษโทษแข็งกิเดเลยเว้ยหายำเอ้ยคือจะนอน